สวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่กับช่อง Proudvie_rita นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่เราไปสอบสัมภาษณ์ที่ Pbic กันค่ะ เราได้สัมภาษณ์เป็นรอบเช้านะคะ ก็คือช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงเช้า แล้วก็เป็นกลุ่มแรกเลยที่เข้าไปสอบสัมภาษณ์นะคะ โดยเราไปถึงมหาลัยเนี่ยประมาณช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงนะคะ แล้วเราก็นั่งรอที่โรงอาหารก่อน พอใกล้ถึงเวลาเนี่ยเราก็เดินขึ้นไปชั้นสองนะคะ ไปที่ห้องห้องนึงก่อนเพื่อนั่งรอแล้วก็เช็คเอกสารก่อนจะไปสัมภาษณ์ค่ะ พอถึงคิวเราเนี่ยก็จะมีพี่ๆเนี่ยพาเราจากห้องชั้นสองเนี่ยลงมาห้องด้านล่างนะคะ เพื่อมานั่งรอเพื่อจะรอเป็นคิวไปสัมภาษณ์ต่อๆไปนะคะพอถึงคิวเราที่ต้องสัมภาษณ์นะคะ พี่ๆก็จะพาไปห้องที่เราต้องเข้าไปสัมภาษณ์นะคะ ตอนเราสัมภาษณ์เนี่ยเราได้กรรมการสองท่านนะคะ เป็นผู้หญิงท่านหนึ่งแล้วก็เป็นผู้ชายท่านหนึ่งนะคะ อาจารย์ผู้หญิงเนี่ยน่าจะเป็นคนไทยนะคะ แล้วก็อาจารย์ผู้ชายเนี่ยน่าจะเป็นคนจีนค่ะ โดยสัมภาษณ์นะคะ เราสัมภาษณ์เป็นสองภาษาค่ะ ก็คือเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนั่นเอง สิ่งแรกที่กรรมการให้เราทำนะคะ ก็คือการแนะนำตัวนั่นเองค่ะ การแนะนำตัวนะคะ เราแนะนำตัวเป็นสองภาษานะคะ ก็คือมีทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนค่ะ ในส่วนของภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะแนะนำตัวไปมีเป็นแนะนำตัวเป็นชื่อจริง ชื่อเล่น อายุ เรียนสายอะไร โรงเรียนอะไร แล้วก็เป็น จี แพ็ค ของเราค่ะ แล้วก็อธิบายไปว่าเราเป็นคนยังไง มีกิจกรรมที่ภูมิใจคืออะไร ประสบการณ์ที่ประทับใจ แล้วก็เป้าหมายในอนาคตค่ะ ส่วนภาษาจีนนะคะ เราจะแนะนำตัวไปก็มีเป็นชื่อจริง ชื่อภาษาจีน ชื่อเล่น อายุ อยู่ม หก โรงเรียนอะไร ครอบครัวมีกี่คน งานอดิเรก แล้วก็อาชีพที่อยากเป็นค่ะ ถามที่เจอนะคะ ที่เป็นคำถามภาษาอังกฤษ ก็จะมีคำถามที่ว่า รู้จักคณะจากที่ไหน ยื่นไปกี่ที่ รู้ใช่ไหมว่าคณะนี้เนี่ยต้องไปเรียนจีนตอนปีสามค่ะ ส่วนคำถามภาษาจีนที่เราเจอนะคะ ก็จะมีคำถามที่ว่า เห็นว่าเคยไปจีนมาเนี่ยประทับใจอะไรในประเทศจีนนะคะ แล้วก็อาจารย์เห็นว่าเราอยากเป็นล่ามนะคะ จากที่เราแนะนำตัวไปแล้วก็จากในพอร์ตนะคะ อาจารย์เลยถามว่ารู้ใช่ไหมว่ามีเทคโนโลยีที่ช่วยในการสื่อสารเนี่ยเยอะขึ้น คิดว่าอาชีพเราเนี่ยจะยังเป็นที่ต้องการอยู่ไหมในอนาคตนะคะ ซึ่งคำถามนี้อาจารย์ก็ถามเป็นภาษาจีนนะคะ แต่เราขอตอบเป็นภาษาอังกฤษค่ะเราสัมภาษณ์นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยก็สัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะ พอเราสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยอาจารย์ก็จะให้เราออกมาจากห้องได้ค่ะ แล้วพี่ๆเนี่ยก็จะรับเรานะคะ เพื่อไปรับไอติมที่คณะเนี่ยให้เนี่ยไปกินนะคะ ก็คืออร่อยมากเลย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นการสัมภาษณ์ที่เราเจอค่ะ แล้วก็รอผลรอการประกาศผลอีกประมาณสิบวันนะคะ ซึ่งผลก็ออกมาว่าเราติดนั่นเอง ซึ่งตอนนั้นก็ดีใจมาก กระโดดตัวลอยเลย ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ที่เกี่ยวกับการสัมภาษณ์เนี่ยก็สามารถถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าอยากปรึกษากันเป็นส่วนตัวก็สามารถ ดี เอ็ม มาได้เลยทาง ไอ จี นะคะ ไอ จี นี้นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย